หยุดยากดัง
เออ
อันนี้นะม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 ะเขือจุ่นค่ะอันนี้นะมะเขือยาว
มึงมักเขียงอ่ะ
เอามาแซ่บกับมะเขือจุ่นเด้
<laughs> เอาเด้อ
ไอ้ฝนเนาะ
แม่นแซ่บ
ยามันแซ่บว่าติ
แซ่บบ่เนี่ย
อ่ะ
แซ่บอยู่
อ๋อพี่พี่เอาเนี่ยอ่ะผมจ้อนเขา
อืมเดี๋ยวละลากินไข่กันนะ ทุกคนกินไข่
ยืนยันนะปลาคอใหญ่น่ะ
เป็นอะไร
ปลาคอน้อยฮะ
ปลาไข่
มันมีอันปลาคอน้อยฮะ
ปลาคอน้อยแบบนี้
ทำไมเธอไม่กิน
มันจะปลาคอน้อย
หัวมันแบบมันกระดึมไง
มักอันนี้ไง
เอาแบบ อืมแบบปลาค่อ
เอาอันนี้ปลาคอใหญ่นะมันกระดึม
แบบปลาค่อบ่มีอั่นเกล็ดมึงก็กินซั้นน่ะ
แม่น
มันก็แช่กันหยอบยองแล้วล่ะแช่ถึงโอ
ดูด ก็ดูดเอาดูดเอาเด้อแล้วก็ย้าย
<laughs> ข้อยขี้ซ้ายเจ้ามันยังของพี่
แดดเลย
ยืนเอาก็ได้อะ
อืม
เรื่องอะไรกินข้างไอ้จ้อยเฮ็ดจั่งใดก็แซ่บทั้งนั้นจ้อย
มันขี่
ข้อยขี้ซ้ายเหรออืมพ่อใหญ่นั่นน่ะ
สาวงามยังว่าบ่ม่วนบัด
เอาเอาไปเออมะเขือนี่บ่เป็นตาแซ่บเนาะ
ไม่กับมะเขืออันนั้นมะเขือมนๆค่ะ มะเขือเห็ดลาบเออมะเขือเห็ดลาบอันนี้นะ
เอฟซี มากินข้าวนำกันเด้อ
แล้วเขาก็เอาบักเขือเทศที่สุดเนี่ย อืม
ใส่ถุงแล้วก็ได้
ก็ซื้อข้าวซื้อข้าวเขาเจ้า เขาเจ้านึ่งเขาเจ้าบ่ล้างบ่แซ่บ
เอาอาจารย์เดี๋ยวบ่แม่นพระเจ้าเฮ็ดกินเองวะซื้อกินเอาเองวะ
ยามมื้อเช้าซื้อ แล้วแต่ห้างค้าก็ซื้อห้างเฮ็ดก็เฮ็ด
อืม แซ่บบ่พ่อใหญ่
แซ่บผมยังบ่ได้กินอยู่
โอ้ยเว้าแซ่บว่าซั้นไปไสล่ะพ่อใหญ่นั่น
มีแต่
ไปทางไหนล่ะ
อันนี้คือบ่ปากเลยฮะ
ปากอยู่
เจ้อพ่อใหญ่นั่นเลาไปไสหากินเขียดทางใดฮะ
เนี่ย
มาหากินเขียดอยู่ไส
กินขี้
อ๋อ
โอ้น่ะ
คือโจบเขียนี่แหละเอเล่อยังซี่
โอ้เนาะ
สั่งเนาะ
อืมแสดงว่าทอดไว้แต่ดึกเลยเนาะ
ได้กินข้าวนำกัน
ฮ้อนท้อง
เอฟ ซี ขา
มันบ่กรอบ
ฮ้อนท้อง
เอาไว้ส่ำนี้น่ะ
กินมะเขือนะฮ้อนท้อง
ตากล้องหิวแล้ว
อ๋อมึงเกลียด
<laughs>
เกลียด น้องเกลียดเหรอ
มาเมียนกล้องนี่เด้มาเมียนมั่งนี่เด้ต้องกล้องเตี้ยดเด้ <laughs>
เตียดกับเตียดเหรอออก
อา
เตียดกับใจนะ
มีใจอยู่ไหนเนี่ย
มีใจน้อย
ใจเนาะ
<laughs>
กินใจ
ปาดโธ่จะได้เนาะยากเนาะ
อืมบ่มักใส่
ทางนำ
ดูถูกเลย
เอา
ดาวคนทางนำ
อิหยังน่ะ
ให้ฝน
ผมแดกไส้
เอาไปแค่
แซ่บจ้ะ
บ่
ดีแล้วอ่ะคายออกมาแม่บ่แซ่บ
อืม
อืมเพิ่นตำบักถั่วก็แซ่บอยู่
ขายแล้วเจ้าสิกินบ่
บ่ตำบักถั่วก็แซ่บอยู่แต่มาใส่หมูซื่อๆนี่อืมเอาส่ำนี้ล่ะคลิปนี้ด่าก่อนกินข้าว